น้องอันนี้อ่ะ อันนี้จ๋า หนูถืออะไรอยู่คะ อ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดู โชว์ให้เพื่อนๆนี่เพื่อนๆดู ลาบูบู V สาม อันนี้อยากได้สีอะไร สีไหน แดงแล้วก็สีไหน เขียวเหรอ ชอบสีแดงกับสีเขียวเหรอ โอเคเดี๋ยวมามะ ให้อันนี้แกะหนึ่งกล่องเอาไว้ โอเค มาเดี๋ยวไปแกะนะอ่ะนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งลง วิ่งเย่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 ก่อน เย่เย่อ่ะ <laughs> ทำปากจูทำปากจูอู้เอออ่ะมาแกะตรงนี้ค่ะ แกะตรงนี้ อันนี้แกะตรงนี้นะ นี่อ่ะ ดึงขึ้นมาเลย เนี่ยดึง ดึง สองมือดิ ฉีกขึ้นมา ฉีกขึ้นมา หยิบดิ หยิบ หยิบ เนี่ย อ่ะ เปิดขึ้นมา เอามาแกะให้นะ โอเค อ่ะ มาแกะ เอาแบบไม่เปิดการ์ดนะป๋าเอ้ย เออ ไม่ดูการ์ดนะ โอเคป่ะ โอเคไหม ไม่ดูการ์ดนะ อู้ อู้อ่ะ แกะเลย แกะตรงนี้ แกะได้ไหม ฉีกได้ไหม อ่ะ ฉีก ฉีกตรงนี้ อ่ะ อ่ะ ลูกฉีก ฉีก ดึง ข้างนี้จับอันนี้ อ่ะ ดึง ว้าย อ่ะ ลูกหยิบออกมา สีอะไร อันนี้หยิบออกมา สีอะไร เฮ้ย น่ารักไหมทำหน้าน่ารักดิลาบูบู น่ารัก ป๊าได้สีนี้ด้วยหนูนี่โชคดี อ้าย น่ารัก นี่ รอยัลตี้ รอยัลอ๋อ อ่ะ ถือลาบูบู น่ารักนี่ ไม่พิการ โอเค เฮ้ยป๊ามันเป็นสีที่หนู ชื่นชอบ ดีมาก สีนี้ดีมาก อ่า อากาศให้หมา อากาศให้หมาใช่ไหมมา อากาศให้หมา โอเค แล้วก็ดูโชว์ลาบูบูดิ ถือ ถือหมุนหมุนดิ ถือหมุนหมุนให้ดูดิ ถือลาบูบูหมุนหมุนให้ดูดิ ถือสูงสูง ถือสูงสูง ยกขึ้นดิ เร็ว หอมลาบูบูด้วย หอม หอมลาบูบู โอ้ย หอมดีๆดิ หอมดีๆ โอ้ย น่ารัก กอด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 เอเอด้วย เอ น่ารัก ฮะ
ไหนโชว์โชว์โชว์ให้ป้าดู
อันนี้โชว์ให้ป๊าป๊าดูดิ โชว์ตุ๊กตาด้วย
หันหน้าหันหน้า ถือนี่อ่ะลูก
อันนี้ถือหมุนหมุนดิ
หมุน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  เอ้ยทำนี้ด้วยอันเนี้ย อันเนี้ย
อันนี้ทำ
จิ้มจิ้มจิ้ม
เออน่ารัก น่ารัก